สวัสดีครับ ตี๋หนับชวนหิวนะครับ วันนี้เราพามาที่งานวัดไร่ขิงนะครับ ก็เอ่อจริงๆอยากจะแนะนำหนึ่งคือร้านซุปเปอร์ ยงนะครับจีรพันธ์นะครับ อันเนี้ยเขาจะมีข้าวหน้าไก่อ่าข้าวข้าวหมกไก่นะครับอ่าไก่สะเต๊ะนะครับ ไก่ย่างสะเต๊ะเนี่ยคือคืออร่อยมากนะครับ แล้วก็มีอ่าลาบ นะครับ แล้วก็มีไก่ทอดนะครับ ส้มตำนะครับ ทุกอย่างบอกเลยว่า
ฮะ
คืออร่อยเป็นหยดสุดท้ายจริงๆนะครับ กินกินแล้วแบบคือเนี่ยครับ อย่างไก่ย่างเนี่ยเขาจะมีอ่าน้ำซอสกะทิอะนะครับอ่าเหมือนย่างสะเต๊ะเลยนะครับอ่าไก่เนี่ยเขาหมักอย่างดีแล้วก็ไปย่าง นะครับ แล้วก็อ่าสับแล้วก็เวลาที่เขาย่างเป็นชิ้นเล็กๆอะนะครับเขาก็จะเอาน้ำกะทิที่หมัก ส่วนผสมอย่างดีนะครับอ่ามาปรุง แล้วมันเข้าเนื้อมากนะครับแล้วมีน้ำจิ้มหวานๆเปรี้ยวเปรี้ยวๆเผ็ดๆเนี่ยนะครับ คือ อร่อยจริงๆครับข้าวหมกไก่ก็อร่อยมากนะครับไก่ทอดก็อร่อยครับอ่าถ้าใครมางานวัดไร่ขิงหรือว่าไปเจออ่าซุปเปอร์ยงจีรพันธ์ที่ไหนนะครับบอกเลยนะครับว่าคือคุณพลาดไม่ได้เลยนะครับข้าวหมกไก่เขาอร่อยมากนะครับอ่าตี๋หนับคือกินทั้งข้าวหมกไก่กินทั้งไก่ย่างนะครับคืออร่อยสุดๆครับผมนะครับก็อันนี้ฝากนะครับอ่า เอฟ ซี นะครับถ้าเจอข้าวหมกไก่นะครับหรือว่าซุปเปอร์ยงจีรพันธ์เมื่อไหร่นะครับอ่าบอกบอกได้เลยนะครับว่าแวะเข้าไปกินได้นะครับโคตรของโคตรอร่อยเลยครับบอกได้คำเดียวครับผมนะครับอันนี้อ่าคือแล้วคนซื้อเยอะมากนะครับ คือเราอย่าไปบอกว่างานวัดแล้วของไม่อร่อยนะครับคือเขาเขาทำในงานวัดแต่ว่าเป็นอะไรที่อร่อยมากนะครับคือในงานเนี่ยนะครับอ่าผมฝ่ารถติดเข้าไปเนี่ยนะครับสองชั่วโมงเพื่อจะไปทาน ข้าวหมกไก่จีรพันธ์เจ้าเดียวนะครับแล้วข้าวหมกไก่ไก่ย่างจีรพันธ์เจ้าเดียวนะครับของเฮียซุป
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องลดหรอก
ซุปเปอร์ยงนะครับอันนี้อร่อยมากนะครับก็ฝาก เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับถ้ามีเข้าไปที่ งานหรือไปเจอที่ไหนนะครับที่เป็น
อันนี้เฮียยงป่ะครับ อ๋อแหม
ซุปเปอร์ยงจีรพันธ์ คือลองแวะทานได้ครับผมนะครับ
ผมเห็นผมเห็นพี่แต่งตัวพิเศษกว่าคนอื่นเลยอ่ะ
อ่า แล้วก็ที่เหลือตี๋หนับก็ชวนนะครับอ่าเป็นภาพบรรยากาศงานวัดไร่ขิงนะครับอ่าก็
ซุปเปอร์หยง
อาจจะไม่บรรยายอะไรมากนะครับก็ให้ให้เราเข้าไปชมกันนะครับอันเนี้ยคือลองดูนะครับก็คนเยอะครับของขายเยอะมากนะครับแล้วก็ แต่ละเจ้าที่ขายนะครับอ่าดังๆทั้งนั้นอร่อยอร่อยนะครับถ้างานมีอีกเมื่อไหร่นะครับก็อย่าลืมนะครับพี่น้องนะครับใครที่ได้ดูนะครับก่อนวันที่สิบสี่นะครับก็ สามารถที่จะไปได้แต่ว่าต้องเผื่อใจนะครับเวลาเข้าไปเนี่ยรถติดมากนะครับก็ เจอที่ฝากจอดรถตรงไหนนะครับตรงใกล้ๆงานนะครับสี่สิบบาทนะครับเข้าไปจอดก่อนนะครับแล้วก็ ต่อรถมอเตอร์ไซค์วินหรืออะไรเข้าไปในงานนะครับก็พอดีวันนี้ไปเนี่ยคือรถรถติดนะครับฝนตกรถติดติดมากๆนะครับก็กว่าจะเข้าไปถึงเนี่ยสองชั่วโมงนะครับก็ฝากแฟนๆไว้ด้วยนะครับขอบคุณนะครับที่ติดตามชมนะครับแล้วก็อย่าลืมชมคลิปให้จบด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผมนะครับ
แวะกันก่อนแวะได้แวะเลยค่ะแปดเก้าเท่านั้นนะคะจากตัวละร้อยสองร้อยนะคะเสื้อยืด oversize นะคะ วันนี้ลดพิเศษแปดสิบเก้าบาทเท่านั้นเลยนะ oversize นะคะตัวใหญ่ๆเกาหลีเกาใจนะคะ เข้ามาเลือกมาชมกันก่อนเลย
เรากินต้นเฉาก๊วยนะครับเอามาให้ดูด้วยบางคนนั้นเคยกินแต่เฉาก๊วยแต่ไม่รู้ว่า เฉาก๊วยนั้นทำมาจากอะไร เฉาก๊วยนั้นนะครับเป็น
ไม่ได้ฝนตกมันไม่มี มันไม่มีหลังคา คนอยู่ตรงนั้นหมดเลย
ร้อนๆลูกชิ้นหมูแท้ นครปฐมอร่อยอร่อยใหม่ๆสดทุกวันเลยครับขายเพียงไม้ละสามบาทไม้ละสามบาทสามบาทเท่านั้นครับสำหรับท่านใดที่เดินผ่านไปผ่านมาเชิญทางนี้เลยครับเชิญมาเลือกซื้อเลยครับลูกชิ้นอร่อยอร่อยวันนี้เลี้ยงน้องยางเองเลยครับมาจำหน่ายให้กับน้องๆหนูๆเพียงไม้ละสามบาท
เอาเปล่าพี่รัฐกินเปล่า
พร้อมกันเลย นะคะ
โก้วิปแก้วครับ วิปกินครับผมได้เลยจ้า สองแก้วหกสิบครับ
เดี๋ยวไม่วิบนะ เดี๋ยวไม่วิบเท่าไหร่ คนโลกแก้วมีไหมคะ
ไม่ให้ เรา
หวาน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 เลย หวานมาก
มาเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ซื้อน้ำให้กิน
นี่นี่
ไม่ทำไป น้อยด้วย